อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง อ่ะแม่ครัวพารวยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ มือนี่เป็นมือสันวันดีเนาะค่ะมือนี่เป็นมือเสาเอกเด้อค่ะมือนี่เด้อ ครบรอบปัวครบรอบจักปีนอจังสิมาหอดเนาะค่ะมือนี่ แม่ครัวก็เลยเลือกหยังเลือกมาสรุปคลิป สรุปคลิป มือนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า การสรุปคลิปพี่น้องใส่เวลาหลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใส่เวลาหลาย การสรุปคลิปนี่ สูตรรวบรวมแต่ละ อาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เทียสิไลเบิงแต่ละชุดแต่ละอาจารย์เนาะค่ะหลาย แล้วก็อาจารย์ใดที่ว่าท่านลงก็รอก่อนเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวจะลงให้ค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ขอมาหลายว่า อ่าสรุปคลิปเถอะแม่ครัวอ่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่ครัวสิสรุปคลิปเด้อค่ะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นตั้งแต่ชุดมือนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ้าวคือเปลี่ยนบ่เห็น อ่ะค่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันการสรุปคลิปใส่เวลาจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทุกคนล่อค่อยหลายอ้าว ชุดเดียวรวยทั่วไทยอ้าวรวยไปเลย ชุดเดียวรวยไปเลยบนล่างวิ่งสาม เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับคู่ที่สามหาเม็ดเดียว แล้วก็ หลักสิบล่างปูสี่ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องสิบล่าง เด่นหากับหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ โค้งสุดท้ายอันนี้จับคู่เป็นบนล่างไม่มีตัววิ่งนะคะสำหรับวิ่งบนล่างสองตัวสามตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อแม่ครัวจะมาสรุปใส่กัน ดังเม็ดทรายเด่น เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่น แนวทางล่างเด้อค่ะเด่นล่างแนวทางสองตัวคือเด่น แปดสองหกค่ะพี่น้อง แปด หก สองค่ะ แม่เสรภูมิหลักสิบ หลักสิบเป็นได้บนล่างนะคะพี่น้องเด้อหลักสิบบนล่างหลักหน่วยบนล่างหลักสิบมี สองสี่หกแปด หลักหน่วยมีหยังห้ากับแปดพี่น้อง สายด่วนจากอุดร เลขแม่นเลขแม่นบนวิ่งสามเม็ดเดียว อันนี้เป็น บนล่างเพราะว่ามีสามโตน้ำเนาะค่ะ วิ่งสามเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจารย์ตุ้ย อาจารย์ตุ้ยล่างอย่างเดียวสูตรที่สอง คือสามห้าสี่เจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาม ห้า สี่เจ็ดอ่ะ อันนี้อาจารย์โอ โออันนี้เลขเป็นตะขี้เดียดตัวนี้บ่มีตัววิ่งค่ะพี่น้อง เซียนบ้านนอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เซียนบ้านนอกเลขติดบนบ่มีตัววิ่งค่ะพี่น้องห้าหกเจ็ดแปดตัวประกบ ศูนย์หนึ่งสองเก้าเด้อค่ะเด้อบ่มีตัววิ่งแต่ว่าเป็นตัวเด่นดิน อ่าตัวติดค่ะพี่น้องอันนี้ก็เซียนบ้านนอกเพิ่นจับคู่ไหล่างเด้อค่ะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชัยภูมิ หน่วยบนตรงเด้อค่ะมีสามสี่ห้าหกเจ็ดอาละค่ะ มาแล้วหลักสิบล่าง สามสิบแปดงวดยังไม่หลุด อ่าแม่ครัว หลักสิบล่างแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อสาม ห้าหก อาจารย์ตุ๋ยล่างอย่างเดียวเด่นอ่าสุดเด่นเพิ่นนะคะเด้อ หก ศูนย์ สอง ยอดชายวิ่ง หน่วยบนเก้า หน่วยบน เก้าเม็ดเดียว หน่วยล่างแปด นะค่ะพี่น้อง เอาเอาสูตรเอาตัววิ่งมาจับชนกันเนาะค่ะเนาะ เซียนอำเภอน้ำโสมวิ่งบนสามกับห้า วิ่งล่างหนึ่งเม็ดเดียว อ่า เอาตัววิ่งตัวแลนมาชนเด้อพี่น้องเด้อ ลุงใหญ่ไทยสกล เด่นสิบล่างตัวเด่นค่ะพี่น้องตัวเด่น ห้า สามสี่หก เด่นหน่วยล่างแปดเก้าหนึ่ง เจ้าแม่งูจงอางอันนี้ยังบหลุดเด้อค่ะเดินมาตลอดบนล่างห้าเก้า หกห้าเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อบนล่าง หก ห้า เก้า โค้งสุดท้ายชุดบน อาจารย์กะบิน วิ่งห้าเม็ดเดียว ชุดบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งล่าง วิ่งล่างหก สายด่วนจากระยอง วิ่งล่างหลักสิบสามเม็ดเดียว จับคูมีสามเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อหกงวดแล้วยังบ่ยังบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้อง หวยซองเศรษฐีใหม่อันนี้จับคู่บ่มีตัววิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้หวยซองเศรษฐีใหม่ไม่มีตัววิ่ง อ่า <coughs> ป๋าสอ สิบหน่วยบน ศูนย์กับหนึ่งแปดงวดยังไม่หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ป๋าสอสิบหน่วยบนศูนย์กับหนึ่ง อ่ะ เลขวิ่งดีๆหรือเลขเด่นนะคะเด่นดีๆบนล่างค่ะ สี่ห้าหก ขวัญใจคนจนยี่สิบเก้างวดหลุดสองงวด ห้ากับสี่ อันนี้กระบนล่างคือกันค่ะพี่น้อง สายด่วนเพชรเมืองจันทร์ วิ่งบนหลักสิบเจ็ดกับแปด คำแก้ว วิ่งล่าง สอง จับคู่มีสองสี่สองห้าวิ่งล่างสอง อ่า วิ่งล่างสองตัวแม่นๆสิบสี่งวดยังไม่หลุดอ่าตัวนี้พิจารณาไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสองกับสาม ปูเล็กคลองน้ำไหลเด่นหน่วยล่าง สามห้าเจ็ด ปู่เล็กคลองน้ำไหลเด่นบน สี่ห้าหก คนสารคามวิ่งบนหนึ่งกับห้า วิ่งล่างห้ากับหก เอา เลขลับกองสลากเก้าศูนย์สามพี่น้องเก้าศูนย์สามเด้อค่ะเลขลับกองกองสลากของ คนสารคาม เซียนคนใต้วิ่งบนห้าเม็ดเดียว วิ่งล่างศูนย์ อ่า ตัววิ่งตัวแลนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายด่วนลพบุรี วิ่งล่างเม็ดเดียวแปดสี่ หนึ่งปีหลุดสี่ครั้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งล่างแปดเม็ดเดียวอ่า เซียนโอเลขเด็ด วิ่งล่างแปดกับสาม อาจารย์ตุ๋ยบึงการวิ่งบนสาม วิ่งล่างเจ็ด รองแปด อ่า หวยซองบาทเดียววิ่งบนตัวเดียวห้า แม่บุญชลบุรีวิ่งเก้า บน วิ่งเก้าบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่บุญชลบุรีวิ่งล่างห้า เอา ตัวเด่นสองตัวสามตัวเนาะค่ะพี่น้องจับชนกัน เซียนบุรีรัมย์ วิ่งล่างศูนย์กับหนึ่ง เซียนทุ่งสวรรค์วิ่งบนสองกับหนึ่ง วิ่งล่างห้า เซียนสุพี วิ่งบนสามกับสี่ วิ่งล่างสามกับสี่ อาจารย์ตุ้ย จับคู่เนาะค่ะพี่น้องอาจารย์ตุ้ยจับคู่ อาจารย์ยางสี สูตรหน่วยล่าง สูตรหน่วยล่างเด่นแปดเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่นที่แปดเม็ดเดียวเพิ่นมาหลายตัวแต่ว่าเพิ่นมีเด่นตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้หลายงวดแล้วยังไม่หลุดเลยค่ะพี่น้อง หลักหน่วยเพิ่นนี่คือ เขามาหกงวดแล้วยังบ่ตุดดันยังบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจารย์ยางสีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ รอเด้อค่ะพี่น้องใจเย็นๆเง่าในจักหน่อย หนุ่มสุพรรณเด่นบนล่างเก้ากับศูนย์ อาจารย์กับบินกทมวิ่งบนห้าเม็ดเดียว ล่างหก เซียนมดหาดใหญ่วิ่งบนเก้ากับศูนย์ วิ่งล่างห้ากับสาม แม่นนบุรีสายบนวิ่งเก้ากับหนึ่ง สะไพย่าโมวิ่งบนล่าง หนึ่ง เม็ดเดียว หวยซองไม่มีราคาหลักสิบล่างสามหกศูนย์ เซียนบ้านดุง วิ่งบนศูนย์กับหนึ่ง วิ่งล่างสาม แม่ครัวพารวยหลักสิบบนเก้ากับแปด เซียนโอเลขเด็ด วิ่งบนเก้ากับแปด เจ๊ ไม่ประสงค์ออกนาม วิ่งบนเก้ากับหนึ่ง เอาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อใจเย็นๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอสรุปคลิปก่อน เด่นล่างสิบหน่วยอ่ะอันนี้เป็นตัวเด่นเด้อค่ะ สิบแปดงวดผิดงวดหนึ่งอันนี้ตัวเด่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หนึ่งสามสี่ห้าไม่ใช่เลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า หลักสิบล่าง หลักสิบล่างของเซียนบ้านดุงคนป่ายางสามห้าหก เด่นหลายตัวแต่ว่า มีตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องตัวจับตัวแลน ปูสี่ศูนย์ เด่นบนอ่าวันนี้ผมบนเนาะนี่เนาะ บน เด่นบน ห้าเม็ดเดียว เซียนพิษณุโลกวิ่งบนเก้า วิ่งล่างศูนย์กับแปด หลานพ่อแลหน่วยบนเม็ดเดียวเจ็ด อนำโชคไม่มีตัววิ่งเด้อค่ะ ประมูลล่าง อต้นเศรษฐีสามกับหก มิสเตอร์บอลวิ่งล่างเก้า บนบ่มีเนาะค่ะพี่น้องอาจจะวิ่งบนล่างหันละเก้าเดี๋ยวเบิ่งเพราะว่าเป็นเลขสามโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นบนล่างนั่นแหละ สะไพย่าโมสูตรล่างหลักสิบสามห้าหก หลักหน่วย แปดเก้าหนึ่ง หลักหน่วยแปดเก้าหก อ่ะเบิดละพี่น้อง การสรุปคลิป บนล่างเนาะค่ะพี่น้อง มีทั้งบนทั้งล่างมีทั้งแยกบนแยกล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับแม่ครัวสรุปคลิปรอบนี้ อ่ะสิเป็นตัวใด เดี๋ยวแม่ครัวจะมา จับคู่ให้อีกเทียนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิมาจับคู่ให้อีกเทียนึง สิบหก เมษายน หกเจ็ด เอาเดี๋ยวแม่ครัวสิมา ให้พี่น้องเบิ่งอีกเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องว่า พี่น้องพ่อสิพ่อเบิ่ง เป็นตัวใดที่เด่นหลายกว่าหมู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับบนและก็สำหรับล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวสิเฮ็ดให้ว่าจะเป็นตัวไหนเด่นตัวไหนรองเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ